สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็พบกับผมนะครับโอม บี แอล ซี ครับก็ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากมายครับวันนี้ผมก็มาวันหยุดนะก็เลยมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อยนะครับผม คือ ผมขับ G อ่า จี พี เอ็กซ์ สองร้อย อาร์ นะครับผมขับมาประมาณสองอาทิตย์แล้ว ทีเนี้ย มันมีประเด็นเกิดขึ้นคือ หลายคนก็ถามว่าแล้วคันเก่า ผมเอาไว้ไหน คันเก่าผมเอาไว้อยู่นี่นะครับ วันนี้ผมเอาออกมาลองหน่อยนะครับเพราะว่า มันไม่ได้สตาร์ทมาเป็นเดือน นานมากครับผมก็เลยเอามาลองดูหน่อย แต่สภาพตอนนี้คือไม่ได้ล้างไม่ได้ล้างเลยนะครับ สภาพก็เถอะมาก นะครับ ตอนนี้ก็คลัตช์ลื่นนะครับผมน่าจะเป็นที่อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ ออโต้คลัตช์ออโต้คลัตช์น่าจะลื่นนะครับผมมันก็เลยทำให้รถมีอาการคลัตช์ลื่นเวลาออกตัวนะครับ ก็ผมก็จะมาบอกนะครับสำหรับกล่องเดินหอบคนที่ถามไปแล้วนะครับว่า ถามเข้ามาว่า กล่องเดินหอบมันมีข้อดีข้อเสียยังไงผมก็มาบอกเลยนะครับว่า ข้อดีก็คือ มันเดินหอบได้ส่วนข้อเสียของมันก็คือไม่สามารถที่จะขับรถไปได้นะครับผมเราต้องปิดสวิตช์แล้วเราก็ขี่ แต่ทีเนี้ยรถผมมันใส่ไม่ได้ อ่าเมื่อกี้ก็วิดีโอตัดไปนะครับผมก็เอาใหม่นะครับ กล่องเดินหอบก็ มันมีข้อดีและข้อเสียนะครับทุกอย่างมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียหมดนะครับอยู่ที่ว่า รถของเรานะครับแต่รถของผมมันไม่สามารถใส่ได้เพราะว่ากล่องมันรวนตอนนี้ผมก็ใส่ กล่อง remap เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น กล่องเดิมนะครับผมเขาเรียกว่าไอ อะไรผมลืมไปแล้ว นั่นแหละกล่องตัวนี้อันนี้อันนี้คือกล่อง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 หลักเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่กล่องหลักแต่งอยู่รอบอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันรอบนะครับผมผมเอาแค่นี้ ว่ารถผมมันลูกเดิมไงมันไม่ใช่ลูกแต่งอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนี้ผมก็ทำห้าสี่นะครับแต่ว่า ผมยังไม่รู้เรื่องรถสักเท่าไหร่ทีนี้ลูกติดก็เลย มาดูกล่องมาดูอะไรเงี้ยมันก็เลยได้ นี่ครับที่ผมบอกว่าคลัตช์ลื่นเอ้ยเกิดจากคลัตช์ตัวหน้านะครับผมมันเป็นคลัตช์ออโต้ ผมเปลี่ยนเป็นคลัตช์ร้อยยี่สิบห้าไปแล้วใส่ไปแล้วแปลงเรียบร้อยผมคิดว่ามันเป็นตัวนี้ที่ไหนได้เป็นตัวหน้านะครับ ก็หาเวลาไปเปลี่ยนเอาเดี๋ยวผมทำให้แม่ผมกะว่าจะทำเดิมๆนะตอนนี้ยังไม่ได้ทำยังไม่มีเวลานะครับ ต่ออ่าต่อมาก็จะเป็นเรือนยี่สิบแปดนะครับอยู่ข้างใน ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า อันนี้ผมต่อเข้ากับกองยัดยัดเข้ากองเลยนะครับเพราะว่าผมไม่เปิดสด เปิดสดแล้วฝุ่นมันเยอะ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับบ้านผมมีแต่ฝุ่น ถึงเป็นทางแบบนี้ก็ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะครับ รถเราก็ไม่ค่อยดีตอนนี้ ยางแบนหรือยางรั่วก็ไม่รู้ นะครับเพราะว่าไม่ได้ขี่มาเป็นเดือน นานมากครับที่ไม่ได้ขี่ สภาพเขอะกังไปหมดแม่ไม่ล้างรถ <laughs> ตอนนี้ก็ <laughs> เป็นแฮนด์อ่าเป็นแฮนด์แต่งเป็นไม่ใช่แฮนด์แต่งเขาเรียกว่ากระจกไฟแฮนด์ผมเอากระจกออกนะครับ ไฟก็เป็นไฟ แอล อี ดี มาแล้วก็รีวิวมานั่งคันเลยมั้ง ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคันนี้เมื่อก่อนนี้แต่งเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์นะครับมีแต่ไม่อยากแต่งเพราะว่าเราก็ เริ่มเข้าสู่วัยทำงานแล้วเนาะแล้วก็ไม่อยากแต่งรถอะไรเงี้ยมากมาย ก็ไม่มีอะไรมากมีแต่สติกเกอร์ติดรถเท่านั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่า อ๋อ อันนี้ก็เป็นหัวฉีดนะครับแต่ว่า มันสตาร์ทมือไม่ได้สตาร์ทมือไม่ติดเพราะว่าเป็นที่แบตหรือเป็นที่ใดยังไม่รู้นะครับดูครับ <laughs> เห็นไหมครับเดี๋ยวมาสตาร์ทติดกันดีกว่า ทีเดียวติด เดือนเดียว รถไม่ได้ใช้งานเดือนเดียวนะครับยังติดเหมือนเดิม ไอ้ตัวนี้ก็จะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาอะไรรองเลยเอาแค่น็อตใส่อย่างเดียว อันนี้ลูกเดิมนะครับกล่องแต่ง แล้วก็แคมตัวเดียวเคยวิ่งได้สูงสุดร้อยสามนะครับ แบบหมอบแล้วนะ เดี๋ยวทุกคนก็จะหาผมอย่างงู้นอย่างนี้อีก หาว่าเอ้ยทำไมนั่งขี่ได้ร้อยสามหรอเดิมๆเปล่าครับผมหมอบเอา <laughs> ผมก็เป็นคนที่ตัดต่อคลิปไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับแต่เป็นคนพูดมากนิดหน่อยนะครับ ต่อไปนี้เราก็จะ มาเจอกันเกือบทุกวันแล้วแหละ ก็เริ่มมีเวลาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผม โอเคครับเรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงแบบชัดเจนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยฟังไกลๆก่อนแล้วกันเนาะ เอารอบตัดเลยอันนี้เรือนยี่แปดนะครับรอบตัดก็จะรวนนิดๆ พอแล้ว เดี๋ยวชาวบ้านด่าผมเอา <laughs> ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแค่นี้นะครับ รอบตัดเร็วนิดหน่อย เพราะว่ากล่องหลักเราเอาไปรีแมปมาเนาะ อ่า ผมก็จะทำเดิมๆแล้ว ตอนเนี้ย ผมอยากขาย นะครับ อยากขายท่อ เอาเป็นว่าอันนี้เป็นท่อผ่านะครับผม ผมก็จะขายท่อเนี้ย ทั้งหมดเลย ทั้งไอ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 อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าผมถอดออก เฉพาะท่อกับคอท่อนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างให้ ผมขายในราคาเจ็ดร้อยมีใครสนใจทักผมมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจกัน ทักมาสอบถามก่อนได้ ขอดูรูปภาพ ขอดูสารพัดได้เลยนะครับ ถามว่าของแต่งรถผมมีอะไรที่จะขายอีกไหม มันไม่มีแล้ว <laughs> ผมขายไปหมดแล้ว เหลือแค่ท่ออย่างเดียวนะครับ ข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว มีแต่ขยะ หมดแล้วครับ ของแต่งที่เคยแต่งมาขายหมดเลย ตอนนี้ก็เหลือท่ออย่างเดียวครับ ที่ผมจะขาย อ้อ ผมลืมบอกนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ ผมพ่นสีเอา ใช้สี เอ่อ สีม่วงแก้วนะ แบบทนความร้อน พ่นเอา ผมไม่ได้ถอด ไม่ได้ถอดอาร์มออกมาครับ ผมแค่ เอ่อ ถอดล้อ ถอดท่อ พ่นแม่งเลย เอาผ้าคลุมแล้วพ่นมันเลย ไม่อยากพูดคำหยาบนะครับ เดี๋ยวคลิปติดเหลือง แค่คำหยาบนี่ก็ติดเหลืองแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นโชค ไม่ขายครับ ไม่ขาย โชคไม่ขาย อ่า เรือน ไอ จะขายดีไหมเนาะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ ผมขายอยู่นะครับ เรือน ถ้าใครสนใจทักเข้ามาได้เลย ผมจะใส่ของเดิม เอาเดิมๆใส่คืนหมดแล้วนะครับ แล้วผมก็มีเอ่อชุดเนี่ย ที่เป็นชุดแต่งคลัตช์มือนะครับ มีอยู่ชุดหนึ่ง แต่สายคลัตช์มันขาดนะครับ ผมมีแค่ไอตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัวครอบฝั่งนี้ ไอฝั่งคลัตช์มือ แล้วก็มีตัวดึง เอาง่ายคือครบ ครบชุดเลย แต่ว่าขาดแค่สายคลัตช์อย่างเดียว ใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook อ่า เป็นแฟน เป็น ไม่ใช่แฟนเพจ เป็น Facebook ของผมโดยตรงเลยนะครับ สามารถทักเข้ามาคุยเล่น ทักเข้ามาถามขอเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วง ผมเป็นคนพูดมากอยู่แล้ว แต่ก็จะ มากเกินไปสำหรับหลายคนนะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปผมว่าผมจะไปรีวิว เอ่อ เจ้า จี อาร์ สองร้อย นะครับผม เพราะว่าผมก็ขับอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขับไปทำงานนะครับ ส่วนคันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้งานก็เอาไว้ให้แม่ นะ เพราะว่ารถก็เป็นชื่อแม่ด้วย แต่ผมไม่รู้ไปแต่งทำไม <laughs> ไม่รู้ว่าจะแต่งเพื่ออะไรรถแม่นะครับ ก็ด้วยความที่ว่าเราเป็นวัยรุ่นอะเนาะเราก็อยากแต่งรถอยาก มีรถสวยๆกับเขาบ้าง นี่ครับ ใครที่ไม่เชื่อนะครับว่าผมทำคลัตช์มือมานี่เลยให้ดูนี่เลย เจาะไปเสียดายมากเสียดายกาบนะครับผม เสียดายจริงๆ แต่ใครที่คิดจะทำคลัตช์มือ ก็ทำได้นะครับทักมาสอบถามผมได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องเข้าร้านนะครับผมเข้าร้านน่ะผมทำคลัตช์มือทำครั้งแรกเสียไปประมาณ สองพัน กว่าบาทเกือบ สามพัน นะครับเฉพาะทำคลัตช์มือแล้วก็ชุดคลัตช์ผมซื้ออุปกรณ์ครบมาทุกชุดเลย ให้ให้เขาทำให้เสียไป สองพัน กว่าบาท นะครับตอนแปลออกเสียไปอีกแปดร้อยกว่าบาท ลูกปืนลูกเดียวเป็นเรื่อง <laughs> จบเลยชีวิต ก็ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับคันนี้ก็โหลดหน้าต่ำนิดหน่อย นะครับ โหลดประมาณหนึ่งนิ้ว ไม่โหลดไม่โหลดต่ำเกินไปเพราะว่าต่ำเกินไปมันจะกระแทกนะครับเวลาตกหลุมกระแทกแรง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทางสำหรับใครหลายคนที่กำลังคิดคิดที่จะแต่งรถได้เลยนะครับผม ก็แต่งได้แต่อย่าแต่งแรงเกินไปเพราะว่ามันอันตรายนะครับผมก็สำหรับวัยรุ่นยุคใหม่นะครับก็ ขับรถขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับผมอย่าขับแบบเร็วเกินไป ร้อยยี่ก็พอแล้วประมาณนี้นะครับหยอกๆครับเดี๋ยวจะหาว่าผมสั่งสอนอย่างนู้นอย่างนี้เออ โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับใครสนใจที่จะสั่งของก็ กดเข้ามาในอ่าลิงก์แฟนเพจหรือจะเป็นลิงก์ Facebook โดยตรงเลยก็ได้นะครับผมอันนี้เราเข้ามาสอบถามคุยเล่นได้โดยโดยที่ไม่ต้องซื้อของก็ได้คุณจะเข้ามาทักเล่นกับผมก็ได้นะครับแล้วบอกว่า มาจาก YouTube นะมาจากอ่า Facebook นะอะไรอย่างเงี้ยคุณบอกผมได้หมดเดี๋ยวผมจะทำสติกเกอร์อ่ากลุ่มทีมแจกนะครับผม ก็ใครที่สนใจยังไงก็ทักเข้ามาถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ